เปิดภาพมาตอนเช้าๆพี่น้องมาสูบหนองปลา ว่าหนองปลากับบ่แม่นซ้ำบวกกำลังสูบ เอ้าก่อนอื่นก็กราบสวัสดีเด้อสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องลุงลัยบ้านนาคือเก่าคือเดิม ไปไปเบิ่งสูบปลาสระนำกัน ว่ามันสิมีปลาหรือบ่มี ไปเบิ่งพร้อมๆกัน ดังไฟเตรียมจี้ปลาเผาปลาจักสิมีบ่มีโอ้หลานน้อยกับพ่อหลานน้อยได้แล้วบ่ปลา
ยังไม่ได้เลย
ได้แล้วบ่
กระคุ
โอ้หัวแดงจริงคืงซื้อมาคักแท้ <laughs> ปาดตะยังบ่แห้งกำลังสูบโอ้ผู้นั่งเฝ้าก็นั่งเฝ้าอยู่ จนเหงานอน น้ำกระบวกน้อยๆก็บ่ยอมแห้งห้วยห้วยมาหยังมื้อนี้เนาะน้ำตาล น้ำตาล
มา มา มาสู้ป่า
พี่เดี๋ยวบังกล้อง
มาสู้ป่าค่ะ
ยังบ่แห้งอยู่พี่น้อง บวกน้อยๆ ฟ้ากะ คือฝนสิตกมื้อนี้ ยังบ่มีแดด เอา ผู้ขวดก็ขวด ขวดเข้าไป
เมื่อในป่ามันควรหาอย่าง
โอ้ยมีป่าบ่เนาะบาดนี้เนาะ
พ่อ
มันไปอยู่หม่องเลิกพู้นแล้วพู้ หม่องเลิกยังบ่บกยังบ่แห้งอยู่
ผมขึ้นมานั่งตีเลยเด้อ เตรียมไม้ไว้เด้อ
พอจะ
เออ เดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อน
เอา ควัดละแม่อย่าขี้ข้าน
ขึ้นมาก่อน
ไม่บอกว่าปลา
โตโต
จกลงเลิกๆตัว
อะไร ปลากัดกับกู
โลดหาก่อน
ต้องหายังเลย
หากบ ลงน้องเลย
โอ้ยสิได้ปนได้แก้วอยู่บ่ละบาดนี้ ฮะ เอาจะทิ่มไปข้างหน้าแม่เรา
ยิ้มขึ้นหลัง
ทิ่มขึ้นข้างหลังตัว
ขวดหากบ นั่งอย่าง
หม่องนี้ยังเป็นซานมันอยู่ บ่มีปลาหม่องนี้ ถ้าเบิ่งหม่องเลิกนั้นคันหม่องเลิกนั้นบ่มีก็คือจบ
อ๋อมันแห้งก่อน เมื่อทำให้มันแห้งก่อน ไม่เหม็น
โอ้ย
นี่แหละ
ได้ปลาหยังปั๊ม ฮะ
เจ็ด
โอ้ยได้ไปเขียงน้อย
เหม็นเนี่ย เหม็นบ่บาด เอาลงละเหม็น เออมันเหม็น
บวก น้อยๆหนึ่งก็คือน่านบกแท้เนาะ กระปูกระปู
ไม่เหมือนเก็บบอล
บ่แล้ว มันตัวน้อยโพดบ่เอา
มันจะตก บ่มันก่อนนั่นน่ะ โอเค เอาวะนี่ยังตอบหำบ่รู้โลด โอ้ย นี่ยังตอบหำบ่รู้โลดดีบ่มันขัด
เอียงวะ
บวกน้อยๆนึงกับบ่บกเนาะโอ้ยมาโหดเถอะ ได้ปลาอะไร
เป็น
ใส่ใส่ โชว์ดู โอ้ยได้ปลาเข็ง ปลาคออยู่ใส่สะ
แล้วก็
ปลาคออยู่ในจะลุกพี่บ่ เอ้าถ้ารอเบิ่งปลาคอนี่มันสิได้อยู่บ่ปลาคอในจะลุกนี่
อีพอดม
อ้า
อันนั้นหูเอียงอันนั้น
ว้ายหุ่งงู เห็นบ่มันไล่พอดมว่าหั่นอย่าลงมาดิลูก โพแลนหนีงูอยู่ดิ มันไล่พอดมว่าหั่น
โอ้ย มีแต่ปลาสลิด
กูขี้เดียดมึงพอมึงเด้ อันเดี
ปาด
ถามมึงอย่านั่นเด้อปลาดุกเด้อ
บุ้ยเอาไป ปล่อยทีมไว้ซะเอากี่จัก
บ่ได้ปล่อยละล่ะ
สี่หาเมเนี่ย
ตาตา กินเองมันเป็นหยังบ่สิปล่อยสระน้ำสระนี่เลย ปลาปลาดุกน่ะมันมักแต่เด็กน้อยมันมักแต่เด็กน้อยชิดอ่า
มันบ่มักสูบ
สู้สู้มาสิมุดตมเลย
ปลา ปลาคอกับบ่มีจักตัวปาดเสือแล้ววะ
ปัดกูปะเนี่ยกูไม่หลาย
แห้งเรียบร้อย
หากเมื่อคืนเมื่อคืน ลูกสาวคอยไปนอนเฝ้าคอยหัก
เบิด
อันพ่อดมเอาซ้ำไปใส่โลดหัก
ขุดอันนานพักก็สิบ่ไหว
คนน้อยปิ้งปลาบาด มาอยู่ทั้งพี่ตัว
มันก็สิไปอยู่ทางนั้นบ่านี่ควัน
โอ้ย ปิ้งปลาสลิด
ท่านได้เข้าบ่ท่านได้กินซ้ำเด้
ฮะ เมื่อยอยู่บ่หิวข้าวแล้วบ่บาดนี้
มันน้ำไหลอยู่
หิวข้าวอยู่บ่
น้ำคุณ
ติดบ่ได้หลายดอก
บ่
น้ำเล็ก
เสียงแม่มา
ว้าย
สรุปได้
กินเบิดไอ้กูสองกิโลตัวเห็น
มีแต่ปลาสลิด
นี่สองกิโล
ให้เบ้
ไม่หยัง
ได้
ปลาหยัง
เกือบเต็มถัง
ปลาหยัง
พร้อมกับน้ำ
สลิดนี่ได้อยู่สองกิโลนี่
ใส่ปลาละ
ขอจะเอาปลาสลิดนี่แหละ
มันบ่มีจักตัว
บ่
เดี๋ยวปลาสลิด
ได้ปลาหลายบ่มื้อนี้
มันจะฉีดลงมันจะฉีดลงหน้าพอดมเริ่มนี่
บ่
ปลาข้อปลาดุกจนตาย
จับปังหน้า
ใส่ปลาใส่ปลา
ขึ้นกะละมัง เราบ่กิน
โอ้
มันมีอย่างเนี้ยมันก็เอามือนำด้วยเลย
เบิ้งพึ่งค่ะ
มันก็คือ
มี
บ่ได้ก็เอาแว่ไปตั้งไป
น้ำหวานห้างมิมพร้อม
ตั้งมันบ่ได้โดนก็ยังวะถ้าตั้งน่ะเมื่อบ่ได้เมื่อ
ที่ไปสูบสาเราที่อื่นเข้าใหม่
เอา
เออเก่ง
แซ่บบ่
แซ่บ
กินของหวานพร้อมแซ่บบ่ล่ะ
ตั้งไว้แล้วก็เอาปลามือไว้
โอ้ย
ไปตั้งไว้กับปลาเมื่อไว้กับจับออกมา
หลานน้อยก็ออกมา
คือมันสิไปกินเขาอีก
เอากิน หวานหวาน
คือเอาที่เขาออกมาเดียว
สูบปลากินน้ำหวานมิมเป้ยแซ่บ สำหรับ คลิปนี้ สูบปลาสะ พี่น้องว่าสะกะเมนว่าบวกกะเมน กะ ได้ปลา พอสมควร มีแต่ปลาสลิด เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับผม